มาดูเห็ดฟางที่เราเพาะเอง โอ้ย ตายแล้ว ดูสิ ดูสิ <laughs> บานเลย แกะออก เดี๋ยวเขาก็สงสัยแฉะน้ำเกิน ดูสิ ลองผิดลองถูก นี้ได้แล้วนะ แกะออก <laughs> ดูดิ กินได้ไหมอ่ะ ใยมันเยอะเกินอ่ะ ดูสิ แกะออกก่อนเนาะ เดี๋ยวรอบนี้ไม่ผ่านรอบหน้าเอาใหม่ โอ้ย อันนี้ก็เอาออกเลย สงสัยน้ำมันเยอะ ไม่ต้องคุมแล้ว ไม่ต้องคุมไอ้ถุงพลาสติกแล้วทั้งนั้นน่ะ ค่ะ เห็ดฟางที่เราเพาะเองข้างบนนี้ สงสัยแฉะ แฉะเกิน ฝ่อ ตรงนี้ฝ่อ แค่ออกก่อน โอเค